เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลก และพุทธศาสนิกชน ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และนั่งสมาธิออนไลน์ ผ่านระบบซูม เพื่ออธิษฐานจิต แผ่เมตตาให้ทั่วโลก ร่มเย็นสงบสุข ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำบุญกุศลนี้ ก่อเกิดเป็นกระแสแห่งความบริสุทธิ์ และความเป็นสิริมงคลแผ่ขยายออกไปให้ประชาชนทั่วโลก รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์แผ่เมตตาออนไลน์ อธิษฐานจิตให้ประชาชนทั่วทั้งโลก มีความร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยอาราธนานิมนต์คณะสงฆ์ และเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ร่วมงานบุญดังกล่าวผ่านทางซูม ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม เพื่อให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุ้มครองโลก และมวลมนุษยชาติ ให้สงบสุขร่มเย็น ปลอดภัยด้วยพุทธธรรมค่ะ